วันนี้พาน้องข้าฟ้ามาฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะวัคซีนป้องกันไข้าบาดใหญ่สําหรับเด็กนะคะก็จะต้องฉีดสองเข็มไม่เหมือนผู้ใหญ่ฉีดเข็มเดียวนะคะฉีดเข็มแรกแล้วก็รอเดือนหนึ่งก็มาฉีดเข็มที่สองยืมออมมิตวอกอคูบิทรเซนอววอกขนมา f อรนักบม n o r m a l ไห้มีแบรนด Kinder Garten ออกคอ e นี่โนไว้นักสบอมอย่ต s ีคือเจตนิ่นะ e ่เกิดไวรติ่งฉดฉีดวัคซีนแค่บัดใหญ่ไม่ร้องเสเยนะครับยนี่คือไวนักสบมกกันคอมนตัรอสว้นักสบอมจ้อันตรย่ปกติมีตคลาสสมาตรนี้นะที่นี่มี

ปกติมีเว้ยนะสมาร์ตนะ